หนูอายุ 6 เดือนแล้ว โน้ตวิเศษแท็กทีมแพทริเซียกู๊ดยกเค้กฉลองอายุ 6 เดือนให้น้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักนับวันยิ่งน่ารักมาก เวลาผ่านไปไวจริงๆ เผลอแป๊บเดียวน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของแม่แพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษก็อายุครบ 6 เดือนแล้ว แถมนับวันก็ยิ่งจ้ำม่ำน่ารักน่าชังไม่เบาอีกต่างหากล่าสุดไฮโซโน้ตวิเศษก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักปนอบอุ่น ผ่านทาง TikTok ขณะแท็กทีมภรรยาสุดที่รัก อย่างสาวแพทริเซียกู๊ดยกเค้ก birthday ลูกสาวสุดที่รัก พร้อมกับเขียน ข้อความบอกไว้ว่า น้องเอลิเซีย ครบ 6 เดือนแล้วครับ Our soon first Christmas with the three of us ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วนั้น ก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆ เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์บอกอย่างล้นหลาม บางน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่ และบางคอมเมนต์เซลแก้มน้องกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ต้องยอมรับจริงๆว่า baby เอลิเซียครบ 6 เดือนช่างจ้ำม่ำซะจริงๆค่ะ แถมตอนนี้ยังดูหน้าตาละม้ายคล้าย กับคุณพ่อผสมกับคุณแม่ได้เป็นอย่างดี แบบนี้จะไม่ให้ทุกคนตกหลุมรักน้องเอลิเซียได้ยังไงกัน และต้องชื่นชมไฮโซโนตจริงๆว่า ตกหลุมรักคุณภรรยายังไง ก็ยังรักลูกสาวตัวน้อยมากขึ้นทุกๆวันแบบนี้ น่ารักที่สุดเลยค่ะ หวังใจว่าให้ครอบครัวนี้มี baby อีกสัก2-3 คน เพราะไฮโซโนตเขาก็พร้อมอยู่แล้ว รอแค่สาวแพทริเซีย พร้อมเปิดอู่เท่านั้นค่ะ ตอนนี้น้องเอลิเซียก็ 6 เดือน รอครบ 1 ปีก็เปิดอู่ได้เลย รอชมความน่ารัก รวมไปถึงความวุ่นวายของบ้านนี้ได้เลยค่ะ เพราะจะยิ่งเหมือนกับบ้านของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตที่ตอนนี้มีลูกถึง 3 คนอย่างพี่สายฟ้า พี่พายุและน้องเอบิเกล ฉะนั้นรอชมความวุ่นวายปนความน่ารักได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า